สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ข้างนอกก็อากาศสดใสนะฮะ วันนี้มารีวิวนะครับสำหรับคนที่มีเหรียญเยอะนี่ครับของผมเหรียญเยอะมากนะครับ ก็จะใช้เหรียญให้หมดก่อนเดินทางไปต่างประเทศ จะได้ไม่ต้องหิ้วไปหิ้วมาให้หนัก ซื้อน้ำตรงนี้แพงครับ เครื่องจะมีเครื่องหยอดเหรียญแพง ราคาตั้งแต่สามสิบ สี่สิบ จนถึง เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องแบกกันไปนะครับ ตลอดการเดินทางให้มันเหนื่อย มาดูวิธีการกดน้ำนะครับ ตู้กดน้ำ สามารถใช้ทั้งเหรียญแล้วก็ใช้ทั้งแบงค์ได้นะครับ ผมมาเจอค้างครับ คนใช้ก่อนหน้าแล้วกดแล้วมันค้าง มันต้องกดปุ๊บแล้วมันเด้งออกมา
อ๋อ
มันค้างแล้ว
นี่สงสัยคางเสียไปให้เขา
กี่บาทครับเนี่ย
ห้าบาท
โอ้
แล้วเกิดจากการค้างเงิน
โอ้นี่เครื่องค้างนะครับ เนี่ยเครดิตยังค้างอยู่เลย ทำยังไง ไม่ได้ครับ ค้าง ผมลองเสี่ยงดูเลยครับว่าจะกดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำเปล่าครับนะครับ มิเนเล่นะครับ ราคาสามสิบแปด เอ้ย สามสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวกดเอาต้อง เดี๋ยวหยอดตังก่อนครับ สามสิบห้าบาทนะฮะครับ เดี๋ยวเราก็มาหยอดตังนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใส่แบงก์ก็ช่องนี้ แต่ว่าผมหยอดตังค์นะอ๋อ ไม่ได้ มันยังค้างอยู่ ไม่ได้ ทำไม่ได้ครับ เครื่องเสีย ว่าจะรีวิวให้หน่อย ทำไม่ได้ครับ มันยังขึ้นของคนอื่นค้างอยู่ครับ ก็ผ่านไปครับ ค้างทำไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้มันต้องกดคืนแล้วมันต้องเด้งกลับมา มันไม่เด้งกลับมา มันขาดติดตรงนี้เลยครับ ก็เจอเครื่องค้าง ไม่ได้ มันยังค้างอยู่ ผมพยายามหยอดเข้าไปเพิ่มมันจะซื้อน้ำ มันก็ไปขึ้นราคาเดิม
ไม่เป็นนี่พี่หยอดครบยังคะ
ไม่ มัน มันขึ้นเนี่ย สมมติว่า
เมื่อกี้มันที่เมื่อกี้ที่ใส่แบงค์เข้าไปมันก็ขึ้นอย่างนี้
ใช่ใช่นี่ สมมติว่าเนี่ย ผมเอาหกห้าใช่ไหม สมมตินะ เนี่ยขึ้นหกห้าใช่ไหม
อ่าฮะ
เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องใส่ก่อนใช่ไหม
ต้องใส่เงินตังก่อน
ใส่ตังก่อนเนี่ย ผมเอาเนี้ยใส่เข้าไป มันร่วงลงมาเลย
เออ <laughs> มันเจ๊ง
อ่ามันเจ๊งแล้วเนี่ย
เหมือนไอ้นี่ บีทีเอส หรือเปล่า
โอ้ย โทษครับ มันร่วงลงมาเลย
ไหนลองอีกทีปะเหมือน บี ที เอส อะบางที บี ที เอส มันก็อย่างเงี้ย
เนี่ย
เออ
มันเลยไม่ออกไงมันมันออกแต่อันใหม่นี้มันไม่ทำงานเลย แล้วมันก็คายี่สิบอยู่เหมือนเดิม
แสดงว่าต้องมีของไทยขายอยู่
สรุปเสีย
อย่างน้อยก็ได้น้ำมาขวดหนึ่งแล้ว <laughs> สบายใจ อย่างน้อยก็ได้ตังค์ทอน
ครับ ตกลงเสียครับ ใช้ไม่ได้ครับ กดรีวิวครับ มาพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ